หนุ่มศรรามโพสต์ภาพลูกสาวอย่างน้องวีจิ ส่งเรียนบัลเล่ต์แล้วแหละค่ะ ยิ่งโตยิ่งสวยจริงๆแหละค่ะสำหรับสาวน้อยของเราแป๊บเดียวเข้าสู่วัย4 ขวบกันแล้วสำหรับลูกสาวของคุณศรรามเทพพิทักษ์ซามูไรพ่อลูกอ่อนพักหลังมานี้นะคะจะเห็นโมเมนต์ความน่ารักของกุ้งพลอยกับลูกสาวให้ได้เห็นกันอยู่บ่อยครั้งแล้วค่ะ ซึ่งคุณแม่เองนั้นนะคะก็มีโอกาสเจอลูกเดือนละ2 ครั้งก็น่ามีโมเมนต์น่ารักครอบครัวให้ได้เห็นพร้อมหน้ากันไป ซึ่งนั่นก็เป็นการดูแลลูกสาวนะคะที่ไม่สบายอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ จากที่ดูคลิปนี้เองแล้วแฟนคลับก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าอยากจะให้กลับมาเป็นครอบครัว ล่าสุดหนุ่มศรรามก็โพสต์ภาพลูกสาวที่กำลังโตพาไปเรียนเปียโนและบัลเล่ต์ได้มีการโพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมสาวน้อยของเราก็ตั้งใจเป็นมากๆเลยแหละค่ะทางทีมงานเก็บภาพมาฝากกันจะน่ารักขนาดไหนมาติดตามรับชมกันค่ะ